ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็ เออตอนนี้ก็ตอนสามทุ่มนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น เกม Roblox กันนั่นเองครับเอาล่ะ ก็เห็นว่าส่วนใหญ่คนเล่น Roblox ก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ผมก็มี Roblox อยู่แต่ว่า ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะ คือก็อยากเล่นก็เล่นบางครั้งครับแล้วก็พอดีมันก็อยากเล่นมาครับขึ้นเอ้ยพอดีอยากเล่น Roblox ขึ้นมาก็เลย เอาเป็นว่าเรามาเล่น Roblox กันดีกว่า ซึ่งผมอยากเล่นเป็นพวกไอ้ mod ของดราก้อนบอลเนี่ย ที่เป็น map ดราก้อนบอลอะ แต่ไม่รู้นะแต่ตอนที่ผมเข้าเนี่ยผมใช้เน็ต สี่จี เข้าไม่ได้ เอ้าเข้าได้ง่ายแบบง่ายๆแค่นี้นะ มันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ เออแล้วก็ช่างมันเถอะ ต้องฝึกกับนี่หรือเปล่าครับ อันนี้ ไม่ปล่อยพลังได้ defense แล้วก็เสียพลัง ช็อตสตอร์มาเลยนะลอง transformation ไปอ๋ออันนี้ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง ไม่รู้อ่ะอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าคืออะไร ตาแอคแท็ก เหมือนให้เรา เออรู้สึกว่าผมเล่นแบบนี้ไม่เป็นอ่ะ โอเคผมทำยังไงถึงจะทำให้พลังของผมมัน สูงขึ้น ใช้ไคโอเคนด้วย เฮ้ยร่างเยอะอยู่ อังเจอร์จะเป็นไซย่าสามแล้ว ไซย่า กูขั้นสาม มีจีเลนด้วย เฮ้ยแปลงร่างเยอะมาก ลองไปไคโอเคนดิ เอ้า บอกให้อันนี้เฮ้ยมันเป็นเบบี้ไซย่าก็เหรอ เล่นไม่เป็นอ่ะ ใครเล่นเป็นก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกัน โจมตีโจมตีก็โจมตี แล้วก็โจมอ๋อตอนนี้แอคแท็กเราก็เพิ่มขึ้นแล้วนี่นะ คีบาส เอ้ยต้องเป็นอันนี้แชร์ ไม่รู้กันว่าอ่านว่าอะไรแต่มันเหมือนเป็นการชาร์จพลัง เออ ลงไปพี่ มันมีคนเล่นแมปอยู่หรือเปล่าเนี่ย สองทุ่มยี่สิบหกโอ้คนเล่นแมปน้อยอยู่ แบบนั้นแหละ ทำให้ผมตื่นเต้นหน่อย อืมเรามาดูเมนูกันดีกว่า ปิดสตาร์ทก่อนช็อป ใช้ Robux เลยเหรอ หยุดชาร์จพลังเดี๋ยวนี้ คาเมฮาเมฮา พลังขึ้นเตา ย่าโอ้โหแรง ใช้ไปสามสิบห้าประหยัดพลังอยู่ ตึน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  เฮ้ยเพลงนี้รู้สึก กาลิกันของเบจิต้า เอ้า ไม่ได้ใช้พลังซะหน่อย ทำไมผมเรียนไม่ได้อะ เหมือนเขายังไม่ให้เราเรียนมั้ง น่าจะประมาณนั้นแหละ ไม่รู้ว่า มี เฮ้ยมีพลังขึ้นต่อคูณสิบ ซุปเปอร์พลังขึ้น นี่มีบอลเกนจิ บีแบงแท็กก็มี เดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อน ชาร์จพลังเรียบร้อย เออเราไปหาดูศัตรูก่อนดีกว่า แล้วเหมือนจะมีคนกำลัง เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง มากันวันนี้ถือว่าเจ๋ง เพราะว่าผมจะต้องฝึกฝนตัวเองให้มากกว่านี้ผมจึงจะสามารถเรียน ผมจะไม่กดอะไรไร้สาระอีกแล้ว ชาร์จพลังผมว่าชาร์จพลังช้ามากอะ มันไม่ค่อยทันใจเลย อืม attack ต้องสี่ร้อยอ่ะ attack สี่ร้อย มันต้องดูที่สตาร์ท เพราะพลังของผมมันจะน้อยเกินไป ต้องฝึก ผมต้องฝึกให้ตัวเองเก่งกว่านี้ อืม นี่เหมือนมันเรียนได้แล้วอะ ผมว่ามันคงไม่เป็นความหมายนั้นหรอกมั้ง เอ้า แล้วทำไมเกาหลีกันผมเรียนไม่ได้ เฮ้ยทำได้อยู่ เดี๋ยวได้ Final Flash โอ้โหเกิน วันนี้เราได้ skill เลยนะบาสโวเลอะไรไม่รู้ อะไรอะ หมัดแสงอาทิตย์หรือเปล่า หมัดตะวันอะไรน่ะ เหมือนที่คุณรีมใช้อะ ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า หมัดแสงอาทิตย์เหรอ ไม่รู้ว่าทำไมเขาบินได้อะ อยากบินอะ อยากบินอะ บินไม่ได้ งั้นผมต้องฝึกตัวเองเพื่อรับ skill โหด อะไรเนี่ยเออมาถึงโกเดดบีไม่เดดบี เดินดูครับ อ้าว ทำไม เดดบีมเรียนไม่ได้ ก็นะเฮ้ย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  มาโจมตีกันโดยไม่มีเนื้อหา ไอ้นี่มันจะโจมตีผม โอ้ บูมระเบิดโกโก้ครันช์ มาสู้กันดิ ถึงผมจะเป็นเด็กใหม่แต่ผมก็ไม่ถอยนะ ไม่ถอยไม่ถอย เรียบร้อยพลังเกี้ยง ไม่เหลือแล้ว เกินเกินเกินใจเย็นๆอ้า อุลาอุลาอุลา มันไม่ไหวอ่ะเสียงดังเกินครับ ผมก็ออกจากแมปแล้ว ไม่ไหวครับเสียงดังเกิน โอ้ยผ่านไปแปดนาทีเร็วเหมือนกันนั่นน่ะ อันนี้จะไหมดากอนบ็อก ดากอนบ็อกอันติเมต ดูน่าสนใจดี จากรูปโปรไฟล์แมปเนี่ยผมก็ดูน่าสนใจนะ ถ้าแมปที่มันตัดต่อภาพเก่งแบบนี้ควรเล่น แต่แบบที่มันเป็นเออแบบพวกสีเขียวอะผมว่า ผมไม่ค่อยชอบ มันให้ดาวน์โหลดอะ ก็ดาวน์โหลดตามที่มันให้ดาวน์โหลดไปเถอะครับแป๊บเดียว จะร้อยแปดสิบสองแล้ว มันจะเป็นรูปตัวละ นี่ไงดราก้อนบอลอัลติเมท โอ้โห หน้าเกมมีโกคูกับเบจิต้าบูรออยู่ด้วย สงสัยเตรียม รอกระทืบแล้วมั้งครับ New game แน่นอนเพราะผมยังไม่เคยเล่นแบบนี้ Are you sure new game เออผมก็อ่านไม่ออกหรอก แต่ก็อ่านไปเถอะแต่ ก็จริงผมแปลไม่ออกนะ ไม่ได้เก่งเลย นี่คือไม่คิดถึงเลยนะ อย่าปิดเสียงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ของโกคูไม่ใช่ของโกเทนโกฮังก็มีเบจิต้านี่เหมือนจะเป็นชุดของบาระ อันนี้ชุดของทางหรือเปล่า อันนี้ชุดของชาวไซย่าทั่วไป นี่ของเบจิต้านี่ของเบจิต้านี่ของโกคูอันนี้ของหมายเลขสิบแปด ของคูริรินก็มี อันนี้หมายเลขสิบแปด ใช่ไหมเอ้ยทาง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  อันนี้อะไรนะเออ เคล อันนี้โกฮังตอนเด็ก อันนี้ผู้เฒ่าเต่ามั้ง อันนี้ก็หมายเลขสิบเจ็ดกุยโกฮังชุดนี้แหละ อุ้ยชุดเยอะชุดเยอะ เฮ้ย ชุดใน จักรวาลของเกมยังมีอ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นหน้าของเบจิต้า เฮ้ยของเอ้ยอันนี้ของโกคู ผมอยากเอาเป็นแบบเออ ผมอยากแต่งตัวเป็นตัวพระเอกก่อนอะ ยังไม่อยากเป็นตัว โหดๆเกิน เออ hair color เหรอ แน่นอนว่า ผมอยากเอาเป็นสีขาว ก็ก็ลองคิดดูสมมติว่าเราเป็น ยู ไอ ขั้นสมบูรณ์อะ อันนี้ขั้นอันนี้ขั้นเหมือนขั้น God เลยนะ เหมือนขั้น God แต่อันนี้มันไม่ค่อยเหมือนอะเพราะว่าซุปเปอร์ไซย่าผมจะไม่เป็นแบบนี้ ไม่เหมือนไม่เหมือน มันอยู่ที่ผมครับ มันจะมีผมแบบของซุปเปอร์ไซย่า มันไม่เหมาะ ยังไงผมของซุปเปอร์ไซย่า เออผมของซุปเปอร์ไซย่า มันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอะเฮ้ยแต่นี่เหมือนเป็นผมของเบจิต้าเลย เอาเป็นว่า ผมเนี่ย ผมขอเป็นสีดำ ส่วน ตาก็ ไม่ต้องการอะไรเยอะนักหนา อันนี้เหมือนไม่ใช่คนเลย เอาเป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่ Energy Color เหรอ Energy Color ผมอยากให้มันเป็น สีฟ้า เพราะผมชอบสีฟ้า โอเค ดอน เออ โอเค มันมีให้เราเลือก good กับ evil อะ ผมก็อยากเป็น evil อยู่นะ มันก็มีอะไรเยอะ You are evil มันอยากเลือกสองอย่างเลยอะ good มันก็ดี evil มันก็ดี evil มันก็เท่อยู่นะ แต่ว่าเราอยากเป็นฝ่ายดีกว่านะ ยังไม่อยากเป็นฝ่ายร้าย แบบนี้ดูเจริญกว่าเจริญพอมันคนละเรื่องครับ แบบนี้เหมือนจะเจริญกว่านะ ไม่เหมือนเจริญกว่าแบบที่แล้ว แล้วก็ดาวน์โหลดร้อยแปดสิบสองเมื่อกี้เองก็ดาวน์โหลดร้อยแปดสิบสองไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ อ้าวเดี๋ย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 ว ต้องกด play game ใช่ไหม อ๋อ เหมือน new game จะเป็นการสร้างบัญชีประมาณนั้นนะครับ เหมือน new game จะสร้างบัญชี มาแล้วพระเอกของเรา เออ ตอนนี้เราต้องเดินไปหา X Fighter Trainer อืม เหมือนเขาให้เราต้องการทำอะไรบางอย่าง เออ แน่นอนดิจะตอบโนทำไม อุ้ย ได้สองร้อยเซนนี่เลย ทำไมมันถูกจัง กดไปเรื่อยๆนั่นแหละ กูรักขอให้โชคดี แน่นอนว่าผมอ่านไม่ออก กูรักโอ้บ๊ายบาย ไม่ต้องเจอกันอีกนะ เอนจี้บา แบบนี้ดูเล่นยากอ่ะ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็น เฮ้ย อันนี้ เออ อยากปีนอะ Energy มันจะหมดอยู่แล้วอ่ะ ไม่น่ากดอูล่าเลย โอเคครับ ก็เอาเป็นว่า ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันครับ